Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go.
บรรยากาศโรงเรียน อู้แดดมาสวยมากค่ะ โอ้ นี่คือแสงแดดนะคะ กระทบกับหิมะ ก็จะสวยเป็นพิเศษ เพชรทานอาหารอิ่มแล้วค่ะ แล้วก็เขาก็มีการโชว์ข้างนอกนะคะ แล้วก็เพชรก็จะรอดูรอบต่อไปค่ะ บรรยากาศตอนนี้สวยงามค่ะ กับแสงแดดเพชรก็มาอาบแดดค่ะ ส่วนเด็กๆก็ลิงลิงก็น้องก็ไปเอ่อห้องเย็บเสื้อผ้าอะไรของเขา เขาก็พาน้องเดินเที่ยวนะคะ ส่วนเพชรก็จะนอน นอนอาบแดด ไม่ใช่ค่ะ <laughs> อาหารถือว่าอร่อยนะคะ ที่นี่เขามีอาหารกินแล้วก็มีที่พักพร้อมเลยค่ะ ที่จะอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
Men dere har ikke lyst til å slå følge på veien, da? Ja! Jeg vet om en sti der nede som heter Eventyrstien, og den var faktisk veldig fin. Kom!
Sau? Kaller du meg sau? Hvordan våger du?
Nei, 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 nei. Så så er menneske borti det huset. Altså, yngstemann har bare erta det litt. Det er ikke vits å hisse seg opp.
Jeg er så lei! Dag ut og dag inn.
Jeg er så lei, dag ut og dag inn.
Nå må vi faktisk slutte å plage på han. Altså.
ค่ะนี่ก็คือการแสดงของนักเรียนนักศึกษานั่นเองนะคะ เขาจะใช้ข้างนอกเป็นสถานที่การแสดง การแสดงของเขาก็จะเป็นนิทานพื้นบ้านค่ะ ที่สอกสอดแทรกการสอนไปในตัวค่ะ เขาจะใช้การแสดงในการโชว์ให้เด็กนักเรียนประถมแล้วก็อนุบาลชมบ่อยๆค่ะ เพื่อที่จะสอนให้เด็กรุ่นหลังรู้เรื่องเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้าน แล้วก็ใส่คำสอนเข้าไปค่ะ ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานเหมือนกันค่ะ ที่ได้ชม นิทานพื้นบ้านของเขาที่ว่าเด็กนักเรียนสละเวลาค่ะ สละเวลาที่ว่างจากการเรียนมาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ นิทานพื้นบ้านนี้ทางโรงเรียนอนุบาลของเพชรนะคะ ก็ได้ใส่เข้าไปในหลักสูตรเหมือนกันค่ะ ในการสอนแล้วก็ให้เด็กๆยังรู้ในการ เขาเรียกอะไรอะ นิทานพื้นบ้านให้ยังคงอยู่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเขาก็ยังรักษาไว้อยู่อย่างดีนั่นเองค่ะ ส่วนการแสดงเนี่ยก็จะเป็นจุดต่างๆค่ะ แล้วก็แต่ละจุดก็จะเรื่องไม่เหมือนกันค่ะ เราก็เดินรอบไปทั่วโรงเรียนนะคะ เขาก็จะมีจุดต่างๆ เสร็จจากจุดนี้แล้ว หนูน้อยหมวกแดงก็จะพาเราไปอีกจุดหนึ่ง เสร็จจากจุดนั้นหนึ่งก็ไปเรื่อยๆจนถึงจบการ <coughs> แสดงนั่นเองค่ะ ใช้เวลาในการแสดงจากบ่ายสามสิบห้าถึงสี่โมงครึ่งค่ะ สี่โมงครึ่งการแสดงก็จะจบแล้วก็เราก็จะเข้าไปในห้องรวมตัวกัน นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนิทานอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถามว่าหนาวไหม หนาวค่ะ หนาวเท้าสุดๆค่ะ หลายๆคนก็หนาวแต่ว่าเพื่อให้กำลังใจนักศึกษาพวกเราก็อยู่ อ่า เป็นกลุ่มแล้วก็ตามพวกเขา แล้วความหนาวและความสนุกมันมาคู่กันค่ะ ทำให้เราลืมหนาว แต่พอนิทานจบลงปุ๊บ เดินไปอีกจุดหนึ่งเราโอ้ ฉันแทบไม่อยากเดินต่อเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าผู้ปกครองให้ความสำคัญแก่เด็กและนักเรียนเป็นอย่างดีค่ะ เราก็ต้องร่วมทำกิจกรรมของพวกเขาต่อไปค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ นิทานเรื่องต่อไปนะคะ นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องอ่าภาษาไทยหมาจิ้งจอกกับอืมกับหมาจิ้งจอกกับตัวอะไรกับหนูหรือเปล่า น่าจะเป็นหนูนะคะ ภาษาไทยก็คือหนูมันขึ้นบนต้นไม้ได้ แต่ว่าหมาจิ้งจอกขึ้นไม่ได้ค่ะ หมาจิ้งจอกก็เลยต้องรอค่ะ รอให้หนูลงมาเองค่ะ สุดท้ายหนูก็ร้องเพลงให้หมาจิ้งจอกฟัง แล้วก็หมาจิ้งจอกแอบหลับค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะวิ่งตามนั่นเองค่ะ
Hallo! Hallo! Det var da voldsomt til eleven her, da. Hva er det du gråter og bærer deg for?
Jo, det har skjedd noe forferdelig, skjønner du.
Så forferdelig kan det vel ikke.
Går vi nå. Tra-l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 a, hei hå. Hei hå, hei hå, hei hå. Hei hå. Fra arbeid går vi nå.
Hei hå, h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 ei hå. Og stopp!
Flyet rett. Det har vært noen i huset vårt!
Hæ? Har det vært noen i huset? Ja, da skal vi finne de og gi de juling.
Nei, kom og se. Det har aldri vært så fint før.
Ja, men det her kan jo ikke stemme. La meg ta en titt, da.
Å, se på det deilige skinnet. Og se på de fine blomstene!
Hvem er du, og hva gjør du i vårt hus?
Beklager så mye. Det det var ikke meningen.
Hva mener du med ikke meningen? Her kommer du og bare
Å, rydder opp fint for oss. Fyrer i peisen og pynter. Å, det var skikkelig dårlig gjort, gitt.
Ja, jeg syns du er litt urimelig nå, Sinnataggen.
Se på det deilige skinnet, da. Ja, dette skinnet er det eneste jeg fikk med meg på slottet da jeg måtte flykte.
หนาวมากค่ะ Siste sesjon <laughs> เราก็จะได้กินป๊อปคอร์นนะคะ ค่ะหลังจากที่การแสดงจบไป อ่าสำหรับอ่านอกสถานที่นะคะ เราก็เข้ามาในห้องรวมค่ะ ห้องประชุมรวมผู้ปกครองและก็นักศึกษาเช่นเคยค่ะ ก็จะมีการแสดงต่างๆค่ะ ทั้งร้องรำทำเพลงแล้วก็ อ่า แล้วแต่กิจกรรมที่นักเรียนถนัดนั่นเองค่ะ ส่วนลูกสาวเพชรก็อยู่ กิจกรรมแคทวอล์กค่ะ ก็คือเดินแบบนั่นเอง โดยที่ตัดเสื้อผ้าตัวเองนะคะ เพชรก็อยากเอามาอวดเพื่อนๆเหมือนกันแต่แต่ว่าไม่ได้รับอนุญาตจากลูกสาวนั่นเอง ก็เลยไม่สามารถเอามาให้เพื่อนๆชมค่ะว่าชุดของเขาสวยขนาดไหน ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจค่ะ ที่เขาสละเวลาทำกิจกรรมของเพื่อนๆ กับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ทุกคนนักศึกษาที่นี่จะโดนค่ะ ทุกคนต้องร่วมการแสดงทุกคนค่ะ ไม่มีการยกเว้นนะคะ นี่แหละค่ะ การแสดงก็จบไปค่ะ เราจะใช้เวลาจนถึงห้าโมงครึ่งค่ะ ถือว่าเลทพอสมควรค่ะ จากนั้นเราก็จะเดินทางกลับค่ะ กลับที่ไหนคะ กลับออสโลนั่นเองค่ะ จากนี่ไปออสโลก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ไหนจะแวะ เติมไฟฟ้าอีกค่ะ ใช้เวลาการเติมประมาณ สิบห้า นาทีก็จะเต็ม จากนั้นเดินทางไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ จากขึ้นเรือเฟอร์รี่เสร็จ เราก็ไปส่งปู่นั่นเองค่ะ ถือว่า เอ่อ การเดินทางของเรายาวนานเหลือเกินวันนี้ ตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึง ห้าทุ่มกว่าค่ะ เพชรถึงถึงบ้านค่ะ นี่แหละค่ะเรือเฟอร์รี่ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าเพชรจะพาเพื่อนๆมาชมชีวิตการใช้ชีวิต ของเมียฝรั่งในนอร์เวย์อีกค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ หนาว อีกครึ่งชั่วโมง อีกหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงบ้านค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะคะ เรือข้ามฟาก เดี๋ยวเข้าไปหาพ่อเอ้า ทำไม ขายหน้ามาก ยืนรอห้องน้ำตั้งนานนะคะ เปิดห้องน้ำไม่ได้ สรุปแล้วมันต้องดันค่ะ มันไม่ใช่ดึงค่ะ <laughs> เปิดเข้าไปห้องน้ำเต็ม ไม่รู้กี่อันนะคะ เยอะมาก คือเรือลำนี้นะคะ โอ้ เดินมาขึ้นรถค่ะ ลมแรงมาก จนแทบจะปลิวตกทะเลเลยนะเนี่ย ไม่เข้าใจว่าทำไมลมแรงขนาดนี้ หนาวด้วย ฟังเสียงคลื่นทับเรือค่ะ แสดงว่าคลื่นยักษ์มากเลยมืออีฉันยังสั่นไม่หาย